มีแผ่นคาร์บอนนะครับ ซึ่งคาร์บอนรูปตัว S ตัวนี้จะช่วยนะครับ ดีดเด้งแล้วก็ส่งแรงเวลาวิ่งนะครับ บอกเลยว่าคู่นี้ใครใส่นะ เวลาดีแน่นอน ตัวไนล่อนตัวนี้เนี่ยจะช่วยประคองเวลาวิ่ง แล้วก็เพิ่มแรงส่งเวลาวิ่งด้วยนะครับ เหมาะกับการใส่ซ้อมนะครับ แล้วก็ใส่แข่งได้ ถ้าใส่ Pro 3 แล้วก็ Speed 3 นะครับ คนที่ใส่ Pro 3 เนี่ยจะทำเวลาได้ดีกว่า แล้วก็วิ่งได้ดีกว่าด้วย Supersports สวัสดีครับ มาพบกับอาร์ตนะครับในช่วง Supersports Review นะครับวันนี้อาจจะมารีวิวรองเท้าวิ่งนะครับจาก Saucony แต่ไม่ได้มาแค่รุ่นเดียวนะครับ มาด้วยกันถึง 2 รุ่นเลยก็คือนี่นะครับ Saucony Endorphin Pro 3 แล้วก็ Saucony Endorphin Speed 3 นะครับซึ่งรองเท้า 2 รุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่ได้รับความนิยมมาก เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ นี่ Saucony Endorphin Pro 3 นะครับ เป็นรองเท้าที่เอาไว้แข่งนะครับ ใส่แข่งใส่ทำความเร็ว ที่พัฒนามาจากรุ่นที่ 2 และรุ่นที่ 1 อย่างดีมากเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือ Upper นี่หน้าผ้านะครับจะเห็นได้ว่าเป็นตะข่ายซึ่งเป็นตะข่ายที่โปร่งใสแล้วก็โปร่งแสงมากนะครับระบายอากาศได้ดีด้วยนะครับ ด้านในนะครับก็ยังมีเส้นใยไนลอนนะครับเพิ่มความมั่นคงความทนทานนะครับด้วยเทคโนโลยี Form Fit ให้ผู้สวมใส่รู้สึกมั่นใจมั่นคงเวลาวิ่งเกาะหุ้มส้นด้านหลังนะครับมีหน้าที่ประคองเท้านะครับแล้วก็เท้าจะไม่หลุดจากรองเท้านะครับ Highlight เลยโฟม midsole นะครับเป็นโฟม Power Run PB ที่นุ่มเบาเด้งนะครับแล้วก็สามารถทำเวลาได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ด้านในจะเห็นได้ว่ามีแผ่นคาร์บอนนะครับซึ่งคาร์บอนรูปตัว S ตัวนี้จะช่วยนะครับดีดเด้งแล้วก็ส่งแรงเวลาวิ่งนะครับบอกเลยว่าคู่นี้ใครใส่นะเวลาดีแน่นอน Outsole ครับเทคโนโลยี XT 900 น้ำหนักเบาลงนะครับเพราะว่าทาง Saucony เนี่ยปรับพื้นให้บางลงจาก 3 มิลเหลือ 1 มิลลิเมตรนะครับตอนนี้น้ำหนักนะครับอยู่ที่ 204 กรัมนะครับบอกเลยว่าเบาจริงแล้วมาดูอีกตัวครับ Saucony Endorphin Speed 3 นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่ทาง Saucony บอกว่าเหมาะสำหรับใส่ซ้อมนะครับ แต่ถามว่าใส่แข่งได้ไหมก็ใส่ได้นะครับ Upper เนี่ยจะแตกต่างกับตัว Pro นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น Engineer Mesh นะครับ เป็นผ้าตะข่ายนะครับ แต่ว่าการถักทอนะฮะจะไม่เหมือนกันบริเวณหน้าเท้านะครับหรือ toe box เนี่ยจะถักทอให้ระบายอากาศได้ดีนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดกลิ่นใส่แล้วรู้สึกสบายนะครับ และส่วนด้านข้างก็จะถักทออย่างแน่นหนานะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นคงเวลาวิ่งเกาะหุ้มส้นนะครับ อันนี้จะแข็งเพราะว่าเวลาเราใส่ซ้อมนะครับเราไม่รู้ว่าบนทางเนี่ยจะเจอกับอะไรบ้างนะครับก็เกาะหุ้มส้นนี้จะช่วยประคอง แล้วก็ midsole ครับเทคโนโลยีเดียวกันโฟม Power Run PB ตัวนี้จะไม่มีคาร์บอนนะครับแต่ว่าด้านในเนี่ยจะเป็นไนลอนเป็น wing nylon plate นะครับก็คือเป็นไนลอนที่มีโผล่มาด้านข้างด้วย ตัวนี้จะเป็นด้านนอกแล้วก็มีด้านในด้วยนะครับนี่จะเห็นเลยครับเป็นสีแดงๆตรงนี้ครับตัวไนลอนตัวนี้เนี่ยจะช่วยประคองเวลาวิ่งแล้วก็เพิ่มแรงส่งเวลาวิ่งด้วยนะครับเหมาะกับการใส่ซ้อมนะครับแล้วก็ใส่แข่งได้เอาโซเทคโนโลยี XT 900 ยึดเกาะได้ดีน้ำหนักเบาลงนะครับคู่นี้มีน้ำหนัก 229 กรัมนะครับนี่ทีนี้เราก็มาดูความแตกต่างกันนะครับระหว่าง Pro 3 แล้วก็ Speed 3 นะครับดูกันส่วนแรกเลย Upper เห็นไหมครับว่าตัว Pro 3 นะครับจะระบายอากาศได้ดีกว่าดูโปร่งใสโปร่งแสงกว่านะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผ้าเมชเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมีความหนาทนทานมากกว่านะครับตัวโฟมครับเป็น Power Run PB เหมือนกันแต่ว่าที่แตกต่างกันก็คือด้านในตัวนี้เป็นคาร์บอนตัวนี้จะเป็นไนลอนครับส่วนสับตัวนี้มีความสูงอยู่ที่ 39.5 มิลลิเมตรก็คือสูงสุดของรองเท้าที่สามารถเอาไปใส่แข่งได้ drop ตัวนี้ก็อยู่ที่ 8 มิลตัวนี้ก็อยู่ที่ 8 มิลเท่ากัน เอาโซจะเห็นได้เลยว่าตัว Pro 3นะครับจะตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางครับ Speed 3 ก็จะมีแต่ Pro 3 ตัดออกนะครับแล้วก็ Pro 3 ก็คว้านโฟมออกด้วยเพื่อเพิ่มความเบาอีกทำให้เราเห็นแผ่นคาร์บอนด้านในนะครับส่วน Speed 3 นะครับก็เป็นรองเท้าซ้อมต้องมีความทนทานแล้วก็ใช้ได้นานด้วยถ้าเทียบกันสมมุติเหมือนตัวแปรคือคนใส่เนี่ยมีขาแข็งแรงมีสุขภาพที่แบบว่าพร้อมฟิตมากเลยถ้าใส่ Pro 3 แล้วก็ Speed 3 นะครับคนที่ใส่ Pro 3 เนี่ยจะทำเวลาได้ดีกว่าแล้วก็วิ่งได้ดีกว่าด้วยนะครับน้ำหนักเนี่ยแตกต่างกันมากครับถึง 25 กรัมเลยนะแล้วก็บริเวณส้นนะครับหุ้มข้อหรือว่าตัวล็อกข้อเนี่ยครับก็จะบางครับแต่ว่าก็ยังมีอยู่แต่ตัวนี้ก็จะแข็งหน่อยนะครับเพื่อแบบความทนทานนะครับใช้ได้นานใครที่ชื่นชอบรองเท้าแบรนด์ Saucony นะครับแล้วก็ชื่นชอบสีแดงแบบนี้นะครับสามารถเข้าไปสัมผัสตัวจริงได้ที่ Supersports สาขาใกล้บ้านท่านครับแล้วก็อาร์ตขอฝากช่อง YouTube Supersports ครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับและเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับสินค้าอะไรคอยติดตามกันนะครับขอบคุณครับ